ว่าจะส่งผลดีกับการรักษาคนไข้ยังไงบ้าง
ก็ ทางด้านศูนย์ทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะฮะก็ได้รับความร่วมมือได้รับเกียรติอย่างสูงจากศูนย์โรคระบบประสาทและการทำงาน ของทางเดินอาหารคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์หรือเรียกย่อยว่า CBMM มาเติมเต็มการทำงานของทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะทำให้เราสามารถวินิจฉัยโรคได้แม่นยำถูกต้องดังนั้นการรักษาก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะทางด้านอาจารย์สุเทพบ้างค่ะอยากให้พูดถึงเรื่องการร่วมมือในครั้งนี้ว่ามันมีข้อดีจุดเด่นของการที่เรามาร่วมมือแล้วก็จัดทำศูนย์อย่างเงี้ยยังไงบ้างอะคะ
ครับก็คือจริงๆแล้วศูนย์เราเนี่ยมีประวัติในเรื่องของการให้บริการการวิจัย แล้วก็การพัฒนาการฝึกอบรมมาประมาณสัก 20 ปี เรามีองค์ความรู้ในเรื่องของการดูแลคนไข้ที่มีความซับซ้อนหรือว่ามีปัญหาที่รักษายากๆเกี่ยวกับการทำงานของระบบทางเดินอาหารเนี่ย มาค่อนข้างจะมากนะครับ การร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะกระจายองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยสู่ภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะภาคเอกชนนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งของระบบการแพทย์ไทยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐบาลเนี่ยเราก็มีการเทรนกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าทางภาคเอกชนเนี่ย เราคิดว่ายังขาดในเรื่องของการร่วมมือจาก ทางองค์กรที่มีองค์ความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามานะครับ ก็คิดว่าการเข้ามาเสริมตรงนี้เนี่ยจะทำให้การแพทย์ไทย ซึ่งตอนนี้เป็นที่ยอมรับของระดับนานาชาติ แล้วก็หน่วยงานด้านเอกชนเนี่ยเป็น ถือว่าเป็น แนวหน้าที่จะทะลวงไปทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นเรามาเสริม ในด้านนี้เนี่ยก็จะทำให้การแพทย์ไทยเป็นที่ยอมรับของระดับนานาชาติเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ ทำให้ concept ของ Medical Hub ที่ทางรัฐบาลอยากจะให้ประเทศไทยเป็นเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ
ค่ะอาจารย์สุเทพคะในโรคทางเดินอาหารนะคะเกี่ยวกับทางเดินอาหารอาจจะมีเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่คนไทยเป็นกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนนะคะอยากให้พูดถึงคำแนะนำที่แบบว่าหลายๆคนควรจะต้องแบบว่าทานยังไงให้ถูกต้องไม่ให้เป็นโรคเนี้ยค่ะ
ครับจริงๆโรคกรดไหลย้อนเนี่ย สมัยก่อน เราคิดว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่มีน้อยในประเทศไทยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตเนี่ยที่ เจริญรอยตามทางตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่เปลี่ยนจากอาหารพื้นไทยๆเป็นอาหารฝรั่ง นะครับ แล้วก็การที่อยู่ดีกินดีมีน้ำหนักมากขึ้นอ้วนขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็งานวิจัยของศูนย์เราเนี่ยก็พบว่า อาหารฝรั่งหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะแป้งสาลี เป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อนมากกว่าข้าวที่เรากินกันประจำข้าวไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไทยไปในแนวทางตะวันตกเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยเรามากขึ้นแล้วก็พฤติกรรมการทานอาหารที่มากเกินควรจนทำให้เกิดภาวะอ้วนเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ
ค่ะอยากให้ท่านแนะนำถึงก้าวต่อไปอะค่ะของศูนย์แพทย์กลางโรคทางเดินอาหารและตับของบำรุงราษฎร์นะคะ
ผมก็ ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าศูนย์โรคทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะไม่หยุดนิ่งนะจะพัฒนาไปอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีวิวัฒนาการในการดูแลรักษาวินิจฉัยผู้ป่วยที่ใหม่ๆแม่นยำและมีประสิทธิภาพเราจะรับมานะครับแล้วก็มาให้บริการคนไทยและคนต่างชาตินะครับ ก็นวัตกรรมเนี่ยมันเดินไปอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าคือโรคทางเดินอาหารและตับเนี่ยฮะก็มาชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นทางเดินอาหารและตับก็มีทั้งด้านตับ ด้านทางเดินอาหารทางเดินอาหารก็มีทั้งด้านการเคลื่อนไหวระบบประสาททางเดินอาหารที่อาจารย์สุเทพเข้ามาช่วยเราอีกด้านหนึ่งคือด้านส่องกล้องนะครับการส่องกล้องก็มีอะไรใหม่ๆมากมายนะครับตั้งแต่อุปกรณ์การส่องกล้องใหม่เพื่อวินิจฉัย โรคมะเร็งระยะเริ่มแรกมี AI เข้ามาช่วยในการวินิจฉัยนะครับแล้วมีกล้องส่องพิเศษซึ่งตรงปลายกล้องมีอัลตราซาวด์ติดอยู่ด้วยนะสามารถทำให้เราวินิจฉัยโรคได้แม่นยำสามารถเจาะเนื้อในกระเพาะหรือในตับอ่อนนะฮะสามารถจะรักษาโรคซีสต์ถุงน้ำในตับอ่อนได้โดยไม่ผ่าท้องไม่ต้องผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นมันมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมายแต่ผมเรียนให้ทราบ ทางเดินอาหารและตับของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะไม่หยุดนิ่งนะเราสัญญาว่าเราจะนำสิ่งที่ดีที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพมาให้คนไทยได้ใช้กันนะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอ insert สักครู่นะคะอาจารย์มองกล้องได้เลย